You look for shark ฮะ You look for shark. You very good dog. พี่น้องให้เบิ่งอันนี้อันเนี่ย แกะพี่น้อง น้องหมาเพิ่นมาเลี้ยงแกะ พอดีจอดรถเบิ่งอันภาพพ่อใหญ่ลาวมาเบิ่งเฮียนเก่าลาว ก็เลยจอดเบิ่ง นี่พ่อใหญ่เฮียนเก่าพ่อใหญ่เขาเจ้าตั้งแต่เพิ่นน้อยๆพี่น้อง เพิ่นอยู่มาเนาะเพิ่นก็เลยมาจอดรถเบิ่ง อยู่ติดกับภูเขานี่เส้นนะพี่น้อง ตรงข้ามกัน พอดีเพิ่นมาจอดเบิ่งเฮียนเก่าเพิ่นนี่หลังนี่ ประมาณนี้ล่ะบัดนี้ สาวกาฬสินธุ์ก็เลยลงมาเฮ็ดคลิปให้พี่น้องเบิ่งนำเนาะพี่น้องเนาะ เนี่ย ภาพวิวเฮียนเก่าพ่อใหญ่เพิ่นบัดนี้ก็เลยมาเห็นน้องแกะเนี่ย แกะกลุ่มนี้พี่น้อง เขาเจ้ามีแกะกลุ่มนี้ละบัดเขาเจ้าให้น้องหมาตัวนี้มาเบิ่งเนี่ย เนี่ย นั่งอยู่นี่ตัวสีขาวนี่ เนี่ย เพิ่นมาเลี้ยงแกะพี่น้อง ตอนแรกสาวกาฬสินธุ์จอดรถเพิ่นเห่าว่าซั่นว่าเพิ่นเห่าใส่เฮาว่าซั่นบัดนี้พ่อเฮาว่าฮัลโหลเธอมาเลี้ยงแกะเหรอว่าซั่นฮัลโหล you look for แกะ you look for sheep เพิ่นก็เลยเงียบพี่น้องเพิ่นก็เลยนั่งนั่งตุ๊ปูเป็นตาฮักคือหยังนี่เบิ่งแน่พุ่นน่ะ เพิ่นมาอยู่เพิ่นมาเลี้ยงแกะ เจ้าของเพิ่นมาอยู่เพิ่นย่านแกะแล่นออกมาข้างล่างเนาะเพิ่นก็เอาน้องหมามาเฝ้านี่ เพิ่นมานั่งเฝ้าแกะเพิ่นนั่งเฮ็ดตุ๊ปูอยู่โอ๊ยเป็นตาฮักพี่น้อง พุ่นน้องแกะเพิ่นก็ได้มีทั้งสีดำสีขาว มีทั้งสีดำสีขาวพี่น้องพุ่นน่ะ เห็นปะโอเค พี่น้องเนาะไปแล้วรถเป็นแลนสวนมาเพิ่นบีบแตรติ๊กติ๊กติ๊กเขาเจ้ายกนิ้วโป้งให้เยี่ยมเยี่ยมเยี่ยมมาสั่นเพิ่นว่าไปแล้วค่ะบ๊ายบายขอบคุณหลาย ๆ ค่ะ